สวัสดีค่ะ ชื่อแตงไทยนะคะ เป็นนักเรียนคอร์สหนังสือสรุปให้ใช้ได้จริงรุ่นที่สี่ค่ะ ที่ตัดสินใจเรียนคอร์สนี้นะคะ เพราะว่าเวลาแตงไปหยิบหนังสือเล่มเก่าๆที่อ่านเมื่อนานมาแล้วค่ะ แตงกลับจำเนื้อหาได้น้อยหรือบางทีแทบจำไม่ได้เลยนะคะ ตอนนั้นก็เลยตัดสินใจกับตัวเองว่าจะสรุปหนังสือที่ตัวเองอ่านทุกเล่มเก็บไว้ค่ะ หลังจากเรียนไปแล้วนะคะ ก็ทำให้แตงได้แนวทางหลักการในการสรุปหนังสือนะคะ แล้วก็ยังเข้าใจโครงสร้างหนังสือเข้าใจผู้เขียนมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ก็ยังเอาวิธีการในการสรุปหนังสือนะคะ ไปประยุกต์ใช้กับการทำ Presentation ในการนำเสนองานนะคะ ก็ทำให้แตงใช้เวลาในการทำ Presentation ลดลง แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในเรื่องเวลาที่เราจะไปคุยกับหัวหน้านะคะ ก็ทำให้สรุปใจความสำคัญ ก็ทำให้ใช้เวลาคุยกับหัวหน้าน้อยลงด้วยเหมือนกันค่ะ สำหรับความประทับใจจากการเรียนคอร์สนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือประทับใจเนื้อหาค่ะ ที่เซนเซรวบรวมแล้วก็สรุปมาให้เรานะคะ คือถ้าแตงเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้รู้เรื่องนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนที่เรียนมัธยม หรือว่าเรียนมหาลัยนะคะ ผลการเรียนเนี่ยจะดีกว่านี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ อีกอย่างก็ประทับใจ mentor ประทับใจแอดมินนะคะ ที่รู้สึกเลยว่าทุกคนใส่ใจแล้วก็ตั้งใจในการดูแลเราในการเรียนนะคะ นอกจากนี้แตงก็ได้ของแถมมาอีกสองอย่างนะคะ ก็คือหนึ่งได้มิตรภาพนะคะ เพื่อนออนไลน์ ซึ่งปัจจุบันก็ยังไม่เคยเจอตัวกัน แต่ว่า ปรึกษาหารือแล้วก็แนะนำกันได้ตลอดนะคะ อย่างที่สองก็ทำให้แตงได้นิสัยรักการอ่านกลับมานะคะ ขอบคุณค่ะ